ผมขอให้สัญญากับคุณพ่อว่า ชีวิตนี้ผมจะไม่ทิ้งทุม ทุมกับผมจะแยกจากกันเมื่อใครคนหนึ่งขึ้นไปตั้งอยู่บนเมรุเท่านั้นเอง
แม่ทุมเริ่มอาการป่วยครั้งแรกท่านเป็นยังไง
คือเราก็มัวแต่ไปดูไทรอยด์ดูไทรอยด์ จนทั้งหมอที่รามาบอกเวลานี้ไม่ใช่ไทรอยด์นะพี่รองมันเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะโอ้โห
เห็นบอกว่าน้ำหนักก็เพิ่มแล้วจากก่อนสามสิบกิโลเองเหรอ
เพิ่มครับ สามสามสิบเอ็ดประมาณสามสิบเอ็ดเวลานี้ขึ้นมาประมาณสามสิบเจ็ด
ค่ะ
สามสิบแปดละแปลกไหม คนเดินเข้ามาเนี่ยยุ้ยเดินลงมานี่ใคร เขาคิดเหรอยุ้ยชื่ออะไร ชื่อจินตนา แล้วปัทมวันล่ะปัทมวัน หัวลูกเขา
สับกันไปหมด
สับหมดสับไปหมด
อาจจะเป็นไปได้
แล้วรองคือใครรองคือใครละแม่ผัวฉัน
เอาจำได้
จำได้อยู่คนเดียว
เออภูมิใจ เห็นได้ข่าวว่าตอนนี้พ่อรองสุขภาพไม่มั่นใจเรื่องการขับรถขับลาลูกเขยต้องเอาเพื่อนมาส่งมาขับรถให้เลยใช่ไหม
ผมขับไปบางวันน้ำตาผมไหลมา ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรา เราไม่เคยคิดร้ายต่อใครทุมก็ไม่เคยคิดร้ายต่อใคร มีแต่ให้การช่วยเหลือทุกคนแต่ทำไมครอบครัวเราถึงเคราะห์ร้ายอย่างนี้ บางทีนั่งไปก็ คิดไปคิดไปน้ำตามันก็ไหล ลูกบอกว่าพ่อทำยังไง บอกลูก พ่อกับแม่อยู่กันมาสี่สิบห้าปี เวลานี้มันเหมือนคนคนเดียวกันแล้วนะลูกนะ พ่อเป็นแค่ร่างกาย แม่คือหัวใจของพ่อ ถ้าวันใดหัวใจมันหยุดเต้นเนี่ย พ่ออยากจะรู้ว่าร่างกายมันจะอยู่ยังไง